สวัสดีครับและนี่ก็คืออยากเทพแบบนี้ต้องจิ๊กเงินเมียถือดึงถือดึงอี
<laughs> เดี๋ยวมันมีให้
เออทำเองก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs>
อ้าวคลิปในวันนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนว่าอาจจะยังไม่ได้มาใช้เงิน
ครับ
เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเราเห็นมีโหมดใหม่ยูโรโหมดต้องไปลองดูสักหน่อยแล้วก็จะมีไอ้พวกคลาสนักเตะยูโรเพราะว่าเรามาคุยกันเนี่ยตอนนี้เราเพิ่งได้คู่ชิง
เออ ใช่
สำหรับศึกยูโรนะครับก็คือสเปนกับอังกฤษ
ถูกต้อง โอ้โห
ฉะนั้นก็เนี่ยเพื่อสอดคล้องกับยูโรเห็นเฮ้ยมันมีอะไรว่ายูโรโหมด
ครับ
เดี๋ยวจะมาลองสักหน่อยแล้วก็ลองไปส่องพวกนักเตะคลาสยูโรดูเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเริ่มมีการอัพ
อ่าฮะ
stat กันแล้วแล้วก็จะมีเรื่องของคลับด้วย
เออ
อะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันครับอันดับแรกครับเราไปเริ่มกันที่นี่ก่อนยูโรโหมดในเกม
ฮะ
อันนี้เนี่ยมันดีเหมาะสำหรับคอบอลนี่
เออ
อ่ะเดี๋ยวผมออกไปหน้าแรกก่อนเก่งไหมกูเก่งไหม
เอ้ยนั่น เออ
กูเก่งไหม
เออ
ออก
เออเอาเอาให้มันในเกมก่อนดีกว่าเออ
ออกด้วย ยิงออกซะด้วย นี่มันอยู่ตรงนี้ arena ปึ๊บแล้วก็ซ้ายมืออันนี้
<laughs> ครับ อืม
ยูฟ่ายูโรสองพันยี่สิบสี่นะผมก็ยังไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงแต่ลองลองเริ่มดูเลยมันดีน่าจะมันดี
ครับ ฮะ
อังกฤษ
เลือกทีมก่อน
อังกฤษเนี่ยตกรอบเอ้ยอังกฤษเข้ารอบฉะนั้นถ้าเกิดการที่เราเล่น
เข้ารอบ
FC ออนไลน์เราก็คืออยากรังสรรค์อะไรที่มันแบบอยากให้เกิดขึ้นนะนะครับก็คืออิตาลีของผมที่ตกรอบอย่างรวดเร็วผมเล่นอิตาลีเลยกัน
เออ เออ โอเค
จอร์เจียสามดาวครึ่งอ๋อตกใจนึกว่าเท่ากันอ๋ออิตาลีเออ
ไม่ใช่ อยู่ที่สี่ดาวครึ่ง
จอร์เจียในแบบเป็นใครอ๋อนึกว่าควีชาอ่ะผมเล่นอิตาลีด้วยกัน
ครับ
ลองดูลองดูว่ามันจะเป็นยังไงอ๋อ นี่ไงอู้นักเตะทำไม stat มันโหดจังวะ
เฮ้ย stat ดีมากเลยอ่ะเฮ้ยน่าเล่นว่ะ
เออ เอาเอาเอาใช้ได้ใช้ได้อิตาลี
เออ
เริ่มโอ้โห beginner อย่างนี้มันจะไปยากอะไรวะ
มันก็ต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปไง
เออโอ้แล้วโอ้โหเฮียเดี๋ยวกันเจออัลเบเนียเหมือนของจริงเลย
เออ
อ่ะถือว่าผมมาตบคอมโชว์ด้วยกันนะฮะลองเล่นเป็นตัวอย่างลองเล่นเป็นตัวอย่างว่ามันจะยังไงกองหน้าทำไมดีมาโก้มายืนอ๋อตำแหน่งมันยังไม่ได้ปรับ
<laughs> แน่ อ๋อ
เพราะนี่ไงดีลอเรนโซยังอยู่แบ็กซ้ายมัตเตโอดาเมดีบาสโตนี่ต้องมายืนเซนเตอร์แบ็กแล้วก็แน่นอนคาลาฟิโอรีมาไหมริคาโดคาลาฟิโอรีอยู่ไหมอยู่ไหมเหมือนไม่มาไม่เป็นไรก็เอาคู่กับมันชินี่ไป
ฮะ ครับ
ส่วนแบ็กซ้ายก็ต้องเป็นเฟเดริโกดีมาโก
อืม
กลางโลกาเทลลี่รอบนี้ไม่ติดนะ
ฮะ
เราก็ใช้เป็นฟรัตเตซี่
อืม
มีใครอีกกลางอันนี้เหลือแต่ตัวรุกละ
อ่าฮะ
อ๋อนั่นไงนิโคโลบาเลล่าอยู่นี่
ครับ
บาเลล่าแทนดาเมียน แล้วก็เคียซ่ามายืนปีกขวาเอ้ยผมพูดเสมอเคียซ่าต้องยืนปีกซ้าย
เออ <laughs> พูดเสมอเลยนะ
ตัวริมเส้นอีกหนึ่งคนอ่ารัสปาโดรี่เล่นได้ซานิโอโล
อืม
ใช้ได้
โอเค
ไปถล่มอัลเบเนียกันฮะ
ยิงให้เละ
เออ
ขอห้าศูนย์ขั้นต่ำ
โอ้โหถ้ามัน beginner กุ๊ก
คุณรอดูเลย beginner เนี่ยเอา
จะไปยากอะไรวะกูถามจริง
เออเอาเอาขอท่าขอแบบ skill ห้าดาวด้วยนะ <laughs> ขอเยอะซะด้วย
ไอ้เหี้ยโจทย์ชักชักเริ่มมา
<laughs>
เราก็ยังไม่รู้ว่า beginner เป็นยังไงปกติปกติไม่ค่อยตบคอมตบแต่คน
เออ นี่
นอกเกมซะเลยที่ตบอ่ะ
แน่โอ้นักเลงซะอีก
นี่ไงฟัตเตซี่ข้างมาเติมปุ๊บปั่นโค้งปู้ เฮ้ย
อืม
แม่งก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนี่หว่าปาดมาหน้าเขตโทษครับฟรัตเตซี่นี่ไง ตึ้ม
โอ้โห
เป็นลมเป็นลมอืม
โดนขี่คอซะก่อนถือว่าเป็นการ test ระบบ test ระบบให้คนดูเออ
เออ คือถ้าเกิดสมมุติก็เขาเรียกว่าท้าทายตัวเองก็เล่นไปลองเอาให้ครบทุกทุกแบบว่าทุกไอ้นี่ไง
อ่ะทุกแรงของเขาอ่ะเออโลกาเต
ใช่ใช่วิ่งละวิ่งละสอดปึ๊บ
นี่
อย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ
เฮียแม่งไม่แม่งไม่มา
เคยทำได้จริงวะ
เคยทำได้เคยทำได้แต่แม่งไม่มา
เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเอานี้แหละพี่ทำนี้ให้ได้มันแอบยากอยู่
มันมันต้องมีจังหวะแบบเมื่อกี้
เออ นี่
กูมาท้าทายอะไรอยู่เนี่ย เคียซ่า
เฮียซ่าไปเพื่อน
ไอ้ตุ้ม <laughs> อ้าวฟาวเหรอ
เปล่า จังหวะไปชนประตูเมื่อกี้นี้
นี่มีสอดมาปึ๊บปึ๊บ
จอจินโย่
เอ๊ะทำไมมันไม่หนีบเลยวะชักไม่ใช่แล้วนะตอนเนี้ย
ยังไม่ใช่แล้วยังไม่ใช่
เดี๋ยวยิงอีกลูกเรียกขวัญกำลังใจก่อน
ได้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 
เอานอกกรอบเลยกันลูกนี้
ถัดไปฮะ
สกาบาคายิงนอกกรอบ แอบเบาได้เมื่อกี้
ได้
แอบเบาอยู่เหมือนกันนะ ไม่ <coughs> แต่บางทีโหมดพวกนี้มันก็สนุกตรงนี้นะก็คือแบบเฮ้ยเราจะยึดติดกับตัวที่เรามีไม่ได้นะ
อืม อ่าใช่
ความสามารถมันก็จะแตกต่างกันไปเคียซ่าเลยแหละขวาปุ๊บ
ติดตั้งแต่ด่านแรกเลย
โอ้บาเลล่ากูตัวแค่นี้มงเก่งชิบหายเลย
<laughs> แม่งมงทุกดอกไป
เอาครับลาสปากกระพง
ลาสปาโดลี่
ลาสปากกระพง มันไม่ขยับออกมาเลยวะ
คือเหมือนแบบมันเป็น beginner ไงเขาเลยยืนประตูเลยยืน standard ไง
มึงจำไม่ได้อะตอนที่กูไปเล่นพี่โอ๊ตที่นั่นอะ
จำได้
กูแพ้คนยืนนิ่งๆมากเลยนะ
กะไม่ถูกว่าเขาจะเอายังไง
นี่บาเลล่ากูหม่งได้อีกแล้ว อ่ะยิงไกลก่อนปั่นโค้ง
โอ้โหเหนียวซะอีก
ออกมานอกกรอบก่อน
ดิมาโก้ ดิมาโก้ห
ใส่ก้อยโอ้โหเป็นลม
ูยแม่ง
นี่แน่ เรียกความมั่นใจละแม่งตาค้างเลยเหี้ยน่ากลัวชิบหายเลยเฮ้ย
เฮ้ยดีทำมาค่า
ยัง มึงยังไม่เดินมาอีก
นี่เอาออกมายั่วขนาดนี้นะเนี่ย เฮ้ย อันแหละ เพื่ออะไรเนี่ย
มึงไม่คิดจะขยับออกมาสักหน่อยเหรอเพื่อน
โจนโยก็ไม่ถึงนะพี่เออ
อี
เฮ้ยเกือบแล้วเออเจ๋งว่ะ
กูลองยิงจากตรงนั้นหน่อยวะ
นี่เพราะยิงการต้องปรึกษานักแข่งเราเจมส์สลิก
โอ้ยมึงอย่าไปปรึกษาเลย โอ้ยมึงปรึกษาคนเก่งๆดิ
อ๋อเหรอ
เออ
โหได้ยินดีใจใจหาเลยนะ
เพลินๆผมว่ามันสนุกตรงที่ได้ลองตัวด้วยเนี่ย
ได้ลอง skill ได้ลองท่าอีกอะไรอีกผมว่าเจ๋งดี
แล้วถ้าเกิดเล่นเป็นแบบว่าไอ้นี่มันก็จะท้าทายนะแบบหมวดที่มันยากขึ้น
อืม
คามาค่า
อื
บอล
อ ตอนเด็กเวลาเล่นกับเพื่อนนะแล้วเพื่อนเก่งๆอ่ะไม่ชอบทำอย่างเงี้ยใส่ผมอ่ะ <laughs> แล้วก็แยกกันไม่ได้ด้วยนะเฮ้ย ด่าไม่ถึง
เหี้ยแม่ง
ด่าไม่ถึงเยอะหรอกกึกกักเลยอย่างเงี้ย
โหกูจะเลี้ยงถึง
ถ้ามันตัดได้พี่มันจะยิงครึ่งสนามใส่พี่ไหม
โหนี่ดาวแม้แต่ครึ่งยังไม่ได้เลย
เท่านั้นยิงเท่านั้น ไปเลี้ยงมาใหม่
แม่งเอ้ยเอาแล้วครับฟัตเตซี่โป้งโอ้โหน็อก
มันกระโดดบล็อกเลย
ลาสปากกระพง
ลาสบาโดลี่
ซ้ายได้ไหม
อู
ได้นี่ ห้รือมันถนัดซ้ายโอ้โหดูดูบางทีอ่ะเนี่ยผมบางทีเรากดส่งสองทีให้มันดีใจเลยแล้วมันชอบดีใจท่าเนี้ยแบบ
อ่าฮะ อ่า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 
กลัวคนคู่แข่งเขาไม่รู้เหมือนกันโอ้โหซ้ายห้าขวาห้า
โอ้
ลาสปาโดรี่
เวลาไปลงแรงไงโกเขาจะหัวร้อนใส่เราเออ
เออกลัวเขาจะคิดว่าเรานิสัยไม่ดีแบบไปทำท่าเยาะเย้ย
เออเออเออ แต่จริงๆแล้ว
ไม่ใช่แม่งมาเอง กูไม่กล้าเยาะเย้ยเขาหรอกกูกลัวเขาโกรธเดี๋ยวเขาเอาจริงเฮียเวลาเวลาเราไปกวนตีนเขาอะเรานำหนึ่งศูนย์กวนตีนแล้วเราพลิกนี่แม่งหน้าชานะ
<laughs> เออ ใช่เจ๊งเหมือนกันผมมาเป็นประจำเวลาลงแรง <laughs> ติดกวนสตีนคนอื่นเคยวันนี้ก่อนจบเกมไปยิงให้ได้สักลูกไหมเพื่อน
ได้ละลูกนี้ได้ละรู้
ชัวร์ละชัวร์ละ
รู้ทริคละรู้ทริคละ
คือดูก็รู้แล้วนะคือเลี้ยงมาเลี้ยงมันต้องเข้าละ
ได้อยู่แล้ว
อืม
หนูดูท่าน <laughs> มาที่สคามาค่าติดเครื่องติดเครื่องจี้มา
ไป
ฮึบ
โอ้โหโอ้โห
นี่ดูดูเดี๋ยว
อะไร นี่แค่กดดีใจ X สองทีใช่ไหม
มันดีใจเองเลยเมื่อกี้
หรอ
สัตว์ชนเสาเอ้าไปควักกลับมา
ไอ้เหี้ยแม่งไปเทิร์นจบเกมโถ่เอ้
โอ้ยไม่งั้น ไม่งั้นโดนแล้วลูกเนี้ย
ย เออโดนเรนโบว์แล้ว
ไม่กูเอาจริงแล้ว
เออ
ดูสถิติโอ้โหกูไม่เคยเก่งเท่านี้มาก่อนเลย
ห้าศูนย์
เอออ่ะมาเล่นกันเพลินๆได้แล้วก็เหมือนได้เทสตัว
ใช่ครับ
ได้ลองตัวกันไปนะครับคราวนี้อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะพูดถึงแล้วก็มาหาเรื่องเจ็บหูกันดีกว่า
อืม มาโอ้คิดว่าจะไม่มีซะแล้ว
ก็คือ ไอ้คลาสนักเตะนี่ไงยูโร
ยูโรครับ
อ่าเพราะว่ามันจะมีการอัปเกรดด้วย
อ๋อเหรอ
หมายถึง stat ฟงฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเนี่ยลูกากูนี่แบบว่า
อ่าฮะ โอ
มาดูดี้เลยแต่ถ้าเอาตามราคาครับนี่เอ็มบัปเป้แต่เห็นไหมมันยังไอ้นี่อยู่
เป้ อ่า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 
ผมว่ามันอาจจะต้องแบบเป็นนักเตะที่แบบ top form ป่ะ
ครับ
น้องบีอ่ะอังกฤษเนี่ย
อ่าเออ
อังกฤษนี่ขาดตลาดเลยนะโรดรี้ก็ต้องปักจูดนี่ไง
เออ
ปักจูดบวกสูงๆยังไม่มีอันนี้มาดูอย่างอังกฤษนี่
อุ้ย ฮะ
นี่กองกลางหมายเลขแปด
เฮ้ยเทรน เอาวะ
แอบขาดตลาดอยู่เหมือนกันนะฮะ
<laughs> คนต้องการ
คลายวอกแวก
บล็อกเกอร์
ฟอร์ดเกฮีนี่ก็ของดีนะถ้าถ้าเอาฟอร์มตัวจริงนะฮะ
โอ้ของดี ฮะ
สเปนที่ฟอร์มร้อนแรง
อันนี้ก็น่าสนใจ
อ่าฮ่าของแรง
โอ้โห
เลอนองมองคาบาคาน
ขอบข่าว
นี่คนทำประตูมิเกลเมริโน
ครับ
กาบี้
อืม
อ่าเนี่ยนักเตะคลาสยูโรนะครับมาดูกันได้แล้วก็จะมีการอัพพลังกันด้วยนะครับผมอัพอัพเกรดก็น่าจะดูจากเรื่องของฟอร์มการเล่นแหละนะครับเพิ่มตามฟอร์มจริง
อืม ครับ อืม
ก็มาค้นหากันนี่สองสองอย่างที่เกี่ยวกับยูโรนะครับและแน่นอนเรามาหาเรื่องเจ็บหูเลยกูกูมีเยอะมากยูโรไม่ต้องห่วงเปิดมาเปิดคลาสยูโรกันครับทุกคนเอาเลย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 ความจริงมี
มา ได้เลยฮะ เฮ้ยเก็บไว้เปิด
มาไงกูยังงงอยู่เลยตอนนี้เออแบบว่า
เออ กิจกรรมทุกอย่างว่าได้แบบไม่รู้ตัว
สักสักมั่วซั่วเออพักหลังมั่วซั่วไปหมดแล้ว
<laughs> เออ
เออเข้ากับคลิปนี้จะได้เปิดบวกแปดด้วยใช่ไหม
ใช่อย่างน้อยก็มีนะติดไม้ติดมือซะหน่อยติดไปนวม
อ่าเอาอันนี้มันร้อยเก้าแต่ว่ามันมีคลาสอื่นเราอยากเน้นยูโรอ่ะ
อืม
นี่ไงร้อยห้า
โอเคเน้นๆเลยมา
เปิดทิ้งก่อนใบหนึ่ง
ได้เลยฮะ
หมื่น เอ็ม หมื่น เอ็ม ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
โอเค
ไฟลุกโอ้โหหน้าสว่างมาคราวนี้มึงสามทีเลยเพราะใบมันน้อย
ใคร ได้เลยใครก่อน
มึงก่อน
ได้ พี่จะมาขอแลกผมไม่ได้นะอย่างน้อยพุมา ไฟเย็นอะ เท่าไหร่
ดอนนารุม่าสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด
นี่สองเจ็ด
มึงดูหมื่น เอ็ม มาไว้มึงดูหมื่นเอ็ม
จัดไป
สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด
ฮะ
ไฟลุกคือทุกอย่างจบครับ
ใช่ สี่ร้อยยี่สิบหกพอ สกินเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ลงไปร้อยห้าสิบสี่
สามทีนะ
อ่ะ สี่ทีที่คุยกันไหมแน่
เดี๋ยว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 โอ้โหทีเดียวมึงยังโกง จะรัวสามทีทีแรกแม่งพาเบรก โอ้ยอันนี้ test test
โอเคโอเค
แต่เจ็บนะเมื่อกี้
เดี๋ยว
อืม อืมโอ้ย
เล็บเล็บเล็บ
โอ้ย โอ้ย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนแบบอารมณ์เหมือนเล็บขูดอะ เลิก
ยังดิเออ
อ๋อโอเคโคตรโกงเลยเหมือนตอนเด็ก
เออ
ได้กำไรแล้วเลิกเลย
เก้าเจ็ดแต่มีบวกลุ้นถึงบวกแปดอ่ะอ่ะเปิดเล่นๆก่อนนี้เดี๋ยวขออีกยกหนึ่ง
อ่ะ ได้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 ไม่ใช่ปัญหาครับ
อีกสักสามที เฮ้ยบวกแปดว่ะ
โอเค
เอ้ย
อิตาลีกองหน้า ขอไว้
ลาสปาโดรี่
แหมเขาข้าพูดเล่นไปเลย
สกาปะกาของบวกเจ็ด ติงตองซะแล้วไอ้สกาปะก้ามึงติงตองอย่างวะอันนี้ บี ทู บี อ่ะไม่น่าอ่าเปิดไว้ก็ได้
เทระบบไป
ตัวท็อปสุดดูดูนี่
โอ้โห
บวกแปดยังไฟเย็นเลย
อือหือ
เดนสวิว
วิวเด
เดนสวิวก็คือใครครับเดนสวิว
เดนวิว มึงใครเนี่ย
เออ อี บี เอส อย่างนี้อ่ะถ้าซีดานก็โอเค
อ่าชนะ อี วี เอส ไฟหรือเปล่าเอ้ย
อืม
เยอรมันว่ะ
แบ็คขวาเยอรมัน
แบ็ค
ล่ามเหรอ
คิมมิ
คิมิดโอ้เอ้า
โอ้ เอ้าไม่คาดฝัน
โอ้โหบางคลิปกูเติมอย่างเยอะยังไม่มาเลยตัวราคาเท่านี้เอ้านี่โอ้โหขี่ม้าดึงนะกระชากเป็นไงครับผมเองครับคิมมิดครับ
นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่
เอ้า
มาเฉยเลยว่ะ
เอออ้าวถ้างั้นกูเปิดต่อเลยนี่มีลุ้น อี บี เอส บวกแปด
ไปฟุกฟุกก็ปังปังมาเลย
มายังไงเนี่ยกูยังงงอยู่เนี่ยมายังไงโอ้โหสว่าง
เออ จบไวมาก
คามิลกริกมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
ใครฮะ
คามิลกริก
แน่
ใบสุดท้ายแล้วอันนี้มี แอล เอ็น ด้วยนะ
นะฮะ
แอล เอ็น มัดริดอ่าอันนี้อันเนี้ยอันเนี้ยโลภได้
ไป เผื่อเผื่อเผื่อจะเป็นของดี
อันนี้โลภได้เลย
ไปโอเค
ไอ้สีม่วงเช็คกองหน้าเช็คโอเช็คม่วงเช็คชิค
เช็ค
หรือว่าไอเลเวอร์อีกคนหนึ่งชิค
ชิคเหรอ ชิคโอ้
ตกปลาตกปลานี่
เยอะซะด้วย
ตกผมเองครับตกผมเองครับแน่
นั่นแน่
เบ็ดขาดไอ้สัตว์ โอเคนะ
โอเคเฮ้ยถือโอเคนะ
กับการไม่คาดหวังนี่มันโอเคมากมามึงมายูโรกูดีกว่า
เออ มา
เนี่ยอ่ะสามที
ได้เลย
กูก่อน
จัดไปครับ
นี่แล้ว stat ร้อยนะโอ้โหนี่ไงไปคาลิก
เปคาลิกเปคาลิก
แบ็คขวาสามเจ็ดตัวนี้
เปคาลิก
ยี่สิบสองโอ้โห เฮ้ยไฟเย็นเลยเหรอ
เฮ้ย
โอ้โหกูขาด
ไกวอลเกอร์ โอ้ยดังอันนี้ดัง
อืม
อุ้ย
อืม
อุ้ย
โอ้ยทีสองเจ็บมาก
อุ้ยทีสองก็ดังแป๊ะแกตัวเปล่า
อีกสามที
ได้
กูก่อน
ได้
ไอ้ที่ไอ้ที่นัดแรกโดนใบแดงไง
ของสกอตแลนด์
สกอตแลนด์อ่ะไอ้ที่นัดแรกโดนใบแดงอ่ะไลอันพอร์เทียส
โอ้ยเนี่ย
สามสิบแปดล้าน
เมเนย อุ้ยยังชอบเลยดุมไฟว่ะดุมฟรี
สัตว์
ผู้เปิดปุ่มใส่แฮร์รี่เคน
โอ้ อืม
โอ้ย
อืม เก้าทีแล้วอะ คลิปเนี้ย
แดงหมดแล้วแดงหมดแล้ว
นี่ถ้าเป็นคนดื้อนะคนแนวหมดตัวตานี้จะต้องท้ายนี่ละ
อ่ะ เก้าที
สิบที
อ๋อจะเอากำไรใช่ไหม
เออเอากำไร
ออินเอาไง
เอาเอาปะล่ะ
ได้
สามพอ <laughs> กูไม่ไหวแล้วกูเจ็บมากเลย
พี่จะนี่ผมเอาอินไหนพี่รู้สึกผมโดนเอง
กูเจ็บมากเอาห้าที
อ่ะนี่
ห้าทีห้าที
อ่ะอย่างน้อยตีคืนกันมาหน่อย
กูก่อน
ได้
เอ
เอ
อ
อ
แพงๆมามั่งโอ้โหไฟเย็นไม่มาโกนาเต้
โอ้โหแต่เก้าร้อยเดี๋ยวโอเคอยู่นะ
เก้าร้อยแปดสิบล้าน
โอ้โห เขาไม่แพง โอ้โหน่าจะโดนว่ะ
โอเคกู กูกูไปไป
ไอ้เหี้ย
ไปไปไป เฮ้ยทำไมกูไม่เอาสิบทีวะตอนนี้
จะออินนั่นเลย
เออ อุ้ย
นี่หูกูขาดแล้วมั้งเนี่ย
โคตรแรง โคตรแรงเลย
โอ้กูขาดไปแล้วมั้ง ทำไมมันแรงจังวะ ไอ้เหี้ย
เสียงเสียงโคตรแรง
อะไรวะ
คอนเทนต์บ้าเลยดีดหูดังแล้วก็นั่งหัวเราะไอ้เหี้ย
โคตรแรงเลย
เออ
เอ้ยอันนี้อันนี้แรง มาดีท้าย โอ้แป้งว่ะแป้งว่ะโอ้ยจะเจ็บวะ
กระสุนด้านกระสุนด้าน
ไอ้เป็นทีสามอยู่แล้วมันพี่จะตายเลยวะ
เออยี่แม่งแรงมากเลย อีกอีกห้าทีป่ะ
นะ ได้ ได้หมดเลย
กูก่อนกูก่อน
ได้หมดเลย
กูก่อนไป
เอา
โอ้ ที
หาเรื่องหาราว
เอางี้กูดีดฟรีสองทีไม่ต้องเปิดเอาไหม
อ้าวได้ ผมไม่ต้องเสี่ยงอะไรด้วยไง
โอเค
ไม่เอาผมเปิดวัด
เหรอเพราะมันห้าสิบกูไม่เคยเจอตัวไหนต่ำเท่านี้เลยนะตั้งแต่เล่นมาวันนี้
มียี่สิบหกกันแล้วมั้ง
เออ
ผมวัดให้
โอเค
เผื่อผมได้น้อยกว่าไงพี่จะได้รอดไป
อ่าได้ ห้าครั้งนะห้าสิบเอ็ม
ไอ้เหี้ยกูด่าจริง กูด่าจริง
เออ
กูด่าจริง
มาเนีย
มึงใครก่อน
มาเนียโรมาเนียตัวนี้มามาห้าที
มึงใครก่อน
อ้าวกูพลิกเฉยเลย
อะไรวะ
กูนำแล้วทีนี้
กูได้เขาดีไปเลยสองทีเมื่อกี้นี่ จะขำอะไร
กูแค่นึกกูนึกถึงดอกนั้นแล้วมันตลก
จะขำอะไร
อืม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเจ็บอ่ะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่แดงแล้วเนี่ย
โอ้กูแดงนานแล้วเลย เหี้ยแรง
ไม่อยู่จุดที่ดีถูกแล้วนั่งเข่ากันคืออะไรวะ
เออ
อะไรวะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันมันตลกตรงไหนแต่ชอบแต่ชอบ
นี่ถูกแล้วนั่งเข่ากัน
เออ
อะไรอ่ะ
โอ้ย
เออ
พอแล้วไหม
โอ้พอแล้วนี่แดงหมดแล้วเนี่ย
เออเจ็บมากเลยตอนเนี้ย
เออ โคตรเจ็บเลย
เล็บยาวด้วยกูเนี่ย
โอ้ย ไม่น่ามีเรื่องที่มานั่งขำขันกันขนาดนั้น
เออ เอาแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของยูโรนะที่มีทั้งหมดแล้วก็มีทั้งนักเตะเนี่ยนะครับผมมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะที่ตอนนี้สังเกตเห็นมันจะโผล่มาข้างล่าง
ครับ เออ ครับ
ก็คือระบบคลับที่ก่อนหน้านี้จะเป็นเว็บไซต์เนี่ยตอนนี้เนี่ยคือมาโผล่อยู่ในหน้าจอแล้วนะครับแล้วก็สามารถเขาบอกว่าสามารถสร้างเงื่อนไขเพื่อตามหาเพชรเม็ดงามเข้าคลับ
ถูกต้อง เออ โอ้โห
ทำ quest รายวันเพื่อรับไอเทมเพิ่มระดับคลับของคุณได้นะครับเนี่ยมันจะโผล่มาอยู่ตรงนี้
ครับ อ๋อ
แต่คลับของผมก็คือเป็นคลับคนขี้เกียจนะครับผมก็คือก็
ไม่ค่อยร่วมกิจกรรมอะไรเท่าไหร่
ใช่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 
ปกติต้องสามัคคีกันบ้างอะไรบ้าง
อ่ะแต่เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็มาเช็คนี่ดูภารกิจอะไรกันได้เลยนะครับแล้วก็ช่วยๆกันทำแล้วก็หาเพื่อนมาแบบว่า
ครับ มาเล่นกัน
สร้างเขาเรียกว่าสร้างคลับอะหาลูกทีมเข้าสู่คลับเนี่ยผมสร้างสร้างคลับผมนี่มีอายุมากกว่าห้าปีแล้วนะ
อืม ใช่ใช่ โอ้โหแต่สองพันสิบเก้านะ
เลเวลหนึ่ง
มุ่งแต่กิจกรรมตัวเอง
ไม่เพราะว่าตอนแรกอะไอ้พวกนักแข่งอะก็เข้าคลับผมมาหมดอะ
อ่า
เออแล้วสุดท้ายพอมันเห็นว่าผมไม่ใส่ใจอะไรเลยอะ
อ่าอ่า
มันก็ออกกันหมดเลย
มันก็ไปแล้ว
ใช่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 
บอกไปอยู่ของมันเองดีกว่า
นี่กูเป็นเจ้านายมันจริงหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย แม่งหนีกูหมดเลย
หนีไปหมดแล้ว
อ้าวก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่เสียตังค์แต่เจ็บตัวนะฮะ
ครับ อู้ เจ็บหูกันไป
ก็ลองไปเล่นกันดูนะไม่ว่าจะเป็นยูโรโหมดหรือว่าลองไปดูนักเตะคลาสยูโรไปเก่งๆเอาไว้
ครับ เต็งเต็งไว้เออ
พวกนักเตะสเปนนักเตะอังกฤษหรือว่าใครที่คุณชอบเนี่ยมันอาจจะเข้ามาอยู่ในนี้เออว่ะอย่างน้อยอย่างไรขอดูหน่อยนักเตะจอร์เจียนี่มีมีใครบ้าง
ใช่ ครับ เออน่าสนใจ
ควีชาเนี่ยมันน่าจะมีอยู่ละควีชา
กองหน้ากองหน้าคนนั้นน่ะ
ควารัสเคเลียกองหน้านี่มิโควตัสเซ่
เออ
อ่ะนี่ไงควีชา
โอ้โห
ควีชาควารัสเคเลีย
ราคาเอาเรื่องอยู่นะ
แบ็คขวาคาคาบาเซ่
อืม
ชักเวตัสเซ่
อืม
เจ็บหูแล้วเซ่
อันนี้ที่นักเตะเหรอ
ไม่ไม่บ่นบ่นอันนี้บ่น
อ๋อ ราคาเอาเรื่อง
นี่ครับลองไปนั่งดูกันได้เพลินๆนะคนชอบดูบอลแล้วก็ชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะนะครับแล้วก็ลองไปเล่นโหมดนั้นแล้วก็
ครับ ใช่
up level ขึ้นไปเรื่อยๆ up ระดับของคอมขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อความสนุกได้ test test ตัวได้ลองทีมชาตินู้นชาตินี้นะครับ
ครับผม
ก็ฝากด้วยนะครับผมนี่คือคลิปที่เราเอามาฝากทุกท่านในวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่ง
ได้เลยได้เลย
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับวันนี้ขอไปพักหูก่อนเออ
เดี๋ยวไปคนละสิบทีเก้าทีเลย
เจ็บมากเลยวันนี้นะฮะก็วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับผมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าไปเล่นตามนะ
ครับ ใช่
เอออย่าไปเล่นตามไม่ดีหรอกอันนี้ก็คือแบบว่ามันแบบเราทำคอนเทนต์กันแล้วก็แบบ
คอนเทนต์
ไม่รู้จะอ้างอะไรวะเออ
ไม่รู้จะพูดอะไรเอออย่าไปเล่นกันแบบนี้แล้วกัน
ใช่มันไม่ดีมันเจ็บจริงอ่ะเออมันมันมันไม่ดีนะครับก็อยากแค่อยากให้คนดูสนุกให้มันเป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วกันอะไรที่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับก็คลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้านะครับวันนี้เทพนิกจิ๊กเงินเมียขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
มันเจ็บนะ ครับ ใช่ครับ สวัสดีครับผมจะทำแบบเดิมได้อีกมั้ยอ่ะได้มาดิมาดิมาดิ
ตาอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอีกตา ใบหนึ่งทิ้งทวนทิ้งทวนทีเดียวพอ
มามา ทีเดียวจบอ่ะรู้เรื่อง
ทีเดียวพอมากูให้มึงก่อนบ้าง
ได้
กูก่อนทั้งวันเลยวันนี้
โหทีเดียวใบเดียวไม่พอผมเปิดสิบได้ไหม
โคตรแม่งเลย ตอนแรกกะจะท้าเปิดคนละสิบแต่ขี้เกียจไปนั่งเคลียร์
โอเคอย่างเงี้ยอ่ะยาวกูบอกเลยมาทีเดียวรู้เรื่องลูกชอพันเก้ามา ไป
อ่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยเสียงตีเสลดครั้งนี้นะฮะนี่เท่ากับสิบสิบแล้วเสมอกันแล้ววันนี้รอบหน้าค่อยมาเคลียร์กันไป
สิบสิบจบ
เฮ้ยวืดวืดวืดเอาไปเฮียเจ็บว่ะ
เหยียบมันโดนข้างๆอะ
เล็บเล็บโดนหน้า
โอ้โห มันเหมือนมันโดนกระดูกเลยนะกึกอะ
สวัสดีครับ
โอ้ยโกรธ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 
เจ็บเฮีย
อ๋อ